โอ้ย ผมเอากรงมาดักหนู มันกัดท่อน้ำที่ออกมาจากเครื่องซักผ้าครับ ดักได้อยู่ครับ ตัวหนึ่ง แต่ว่า มันออกลูกใส่กรงครับ โอ้ ผมจะเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ เดี๋ยวเราสิเอาน้องไปปล่อยครับ ดักไว้ แล้วน้องออกลูกอยู่ในกรง โอ้เหลือโตนครับ อีดู เบิ่งเนี่ยครับ ผมสิเอาน้องใส่ <coughs> นี่ครับ เอาใส่กล่องนี้ไป ในนี่ก็สิมี มีไอ้นั่นครับ มีข้าวสาร มีข้าวสารครับ แล้วก็ มีทุเรียนทอดครับ ทุเรียนทอดพร้อมกับ ไอ้ อิหยังก็มังคุดครับหน่วยหนึ่ง <laughs> โอ้ย พี่ดูน้องครับ ไม่ละ จังไดล่ะ อัน เอา มานี่ เอาลูก เอาลูกน้อยๆลงไปก่อนครับ อันดับแรก มาไหมล่ะมา มามา ไปลงมา ลงไปเข้าไป เออ ไปบักลาน้อยสองตัวลงไปน้ำ ลงไปแม่ เอา น้องเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาน้องไปปล่อยครับ ปิดอันนี้ไว้ก่อน อยู่หันลาเดี๋ยวเอาไปปล่อย โอ้ย สิไปออกลูกก็บ่ไปออกทางอื่นเนาะ เอาเดี๋ยวเอาน้องไปปล่อยกันครับ มาฮอดหม่องเฮาสิเอามาปล่อยแล้วครับ ผมเลือกเป็นป่าท้ายมหาลัยครับ หม่องที่ผมอยู่ เดี๋ยวเฮาสิเอาเขาไปปล่อยน้อง ตรงใดดี <laughs> เอาน้องไปปล่อยตรงจอมปลวกนั่นดีกว่าครับ เอาเดี๋ยวจะสิเดี๋ยวจะเอาน้องไว้ตรงข้างจอมปลวกนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้องไว้ข้างจอมปลวกนี่ครับกะเอาหันมาทางนี้ เอาน้องไว้นี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะเปิด เปิดตรงนี้ครับ เปิดตรงนี้ ให้น้องออกมาได้ น้องสิอยู่นี่หรือว่าน้องสิไปอยู่หม่องอื่น ไปอยู่หม่องเฮ็ดห้างอหย่างอยู่ <laughs> ก็ตามใจน้องครับ แต่ว่าเขาต้องเปิดอันนี้ออก น้องก็สิคาบเอา เอาลูกไปน้ำครับ เปิดอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวผมจะหาใบใหม่มาปกปกปกครับ พังๆไว้ก่อน เอาครับ แบบนี้น้องก็ออกได้แล้วครับ เอาอยู่ดีมีสุขด้วยล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นครับเฮาสิมาเบิงแล้วก็มาเก็บกล่องอันนี้คืนครับ เพราะว่ามันสิเป็นขยะ จริงๆแล้วก็มันก็เป็นโฟมเออมันก็เป็นกล่องกระดาษครับ <laughs> เดี๋ยวปลวกก็กินได้ครับ เอาอยู่นี่ละละพาลูกไงโชคดีอ่ะกลับครับวันนี้ <laughs> สวัสดีครับ